ครับ พบกับ TU-GET by Vocab Fanclub นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่เป็น Part Sentence Completion นะครับ ใน part นี้เนี่ยจะแตกต่างออกไปจาก part ที่เป็น Error นะครับ อย่างที่เราทราบกันถ้าเป็น Error เนี่ยเขาก็จะขีดเส้นใต้มา สี่ จุด และแล้วให้เราหาว่า หนึ่งใน สี่ จุดเนี่ยจุดไหนที่เกิดความผิดพลาดในเชิงไวยากรณ์ในเชิงโครงสร้างนะครับ แต่ถ้าเป็น part แบบ Sentence Completion เนี่ยเราจะต้องหาสิ่งที่ถูกแล้วเติมเข้าไปในประโยคครับ คราวนี้มาดูหลักการทำนะครับ หลักการทำก็ยังคงต้องใช้หลักที่เป็น structure แล้วก็บวกด้วย grammar ด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บยังไม่พอนะครับ จะต้องมีการตรวจทานโดยมีการตรวจคำตอบ เอ่ออาจจะต้องมีการแปลเข้าไป แล้วเช็คดูว่าความหมายมันครบถ้วนมันสมบูรณ์หรือเปล่านะครับอ่านะครับ ทีนี้จะมาลองพาเริ่มทำเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ยพี่ก็จะบอกวิธีการในเชิงโครงสร้างนะครับ ก็คือการที่เราจะต้องเช็คก่อนว่าสิ่งที่เขาให้มาในประโยค และสิ่งที่เขาเว้นไว้เนี่ยมันควรจะเติมอะไร งั้นเรามาดูสิ่งที่เขาให้มาก่อนนะครับ สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันมีคำว่า in Europe นะครับ จะพาทำอย่างนี้นะครับ เนื่องจาก in เป็น preposition นะยุโรปก็เป็นคำนาม เป็นชื่อเรียกทวีปนะครับยุโรปนะครับ เราก็ปิดวงเล็บ อ่า มันเป็น preposition ที่บวก noun prepo บวก noun นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดวงเล็บคร่อมไว้ได้ก่อน มันเป็นได้แค่ส่วนขยายนะครับ คราวนี้มาดูต่อครับ เราเห็นคำว่า because ซึ่ง because เป็นคำเชื่อมที่บวกด้วยประโยค อ่านะครับ ถ้าใครยังไม่แม่นนะครับ พี่จะไฮไลท์จุดนี้ไว้ให้ดูนะครับ อ่า สิ่งที่เราต้องรู้นะ ก็คือถ้า because บวกด้วยประโยคคำว่าประโยคก็คือเดี๋ยวมี subject verb โอเคไหมครับ นี่คือประโยคนะครับ แต่ถ้าเป็น because of อ่า อันนี้นะครับ จะบวกด้วยคำนาม โอเค ในที่นี้เราเห็น because ไม่ใช่ because of นั่นคือบวกด้วยประโยค ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าข้างหลังบวกด้วยประโยคจริงหรือเปล่า ข้างหลังมี it อ่า มีคำว่า it นะครับแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มี is considered ซึ่ง is considered ตรงนี้นะครับ ก็คือรูป passive voice นั่นเองนะครับ อ่ะ แถมอีกนิดนึงก็แล้วกัน ที่เหลือต่อท้ายเนี่ยตรงนี้เป็น adjective ครับ อ่า because it con it is considered healthy as well as delicious นะครับ เพราะว่ามันถูกมองว่าเอ่อ healthy คือมีประโยชน์ แล้วก็ delicious นะครับ ก็คืออร่อยนั่นเอง ทีนี้คำว่า as well as คำนี้ มันจะคล้ายๆคำว่าและนะครับ คล้ายๆคำว่า and นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นในโครงสร้างนี้มันก็สามารถกำหนดให้ adjective และ adjective ได้ ตรงนี้ delicious ก็เป็น adjective นะครับ ก็ถือโอกาสทวนความรู้เนาะคำที่ลงท้ายด้วย y เนี่ยเป็น adjective ได้ ลงท้ายด้วย us ลงท้ายด้วย s ก็เป็น adjective ได้ โอเค จุดนี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ คราวนี้ไปดูนะครับ อย่างนี้เท่ากับว่าเราเห็นแล้วว่าข้างหลังเนี่ย หลัง because บวกด้วยประโยค คราวนี้ต้องมาดูอย่างนี้นะครับ อ่ะ พี่จะพาดูต่อนะครับ ดู grammar point นะครับ ประเด็นที่จะให้ดูต่อก็คือว่า ถ้าเรามี because เชื่อมประโยคและ because อยู่ตรงกลางนะครับ บวกด้วยประโยคนะ นั่นเท่ากับว่าข้างหน้ามันเราก็ยังต้องการประโยค ถูกไหมครับ เพราะเราได้พูดว่า because อะบวกด้วยประโยค คือเชื่อมประโยคอยู่ ดังนั้นก็จะมีประโยคที่อยู่หน้า because แล้วก็ประโยคที่อยู่หลัง because อ่ะเข้าใจนะครับ ประโยคที่อยู่หลัง because เห็นแล้วนะครับ ขาดแต่ประโยคที่อยู่ข้างหน้า because อ้าว ถ้าอย่างนี้เนี่ย in Europe ไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าเป็นได้แค่ส่วนขยายถูกไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องหาก็คือ เดี๋ยวเราจะต้องหาประโยคให้กับประโยคข้างหน้า และจะต้องเป็นประโยคที่มีความสมบูรณ์ในตัวด้วย อ่ะทีนี้มาดูนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ดูดีนะครับ พี่จะต้องหาประโยคเข้าไปคำว่าประโยคทุกคนก็ต้องรู้นะครับ อย่างน้อยโดยโครงสร้างมันต้องมี subject verb นะครับ หลังจากนั้นโครงสร้างหลังจาก verb เนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันต้องมี subject verb เพื่อให้เข้าองค์ประกอบประโยค และต้องเป็นประโยคที่สมบูรณ์ด้วยนะครับ อ่ะ เป็นประโยคที่สมบูรณ์ในที่นี้พี่กำลังจะหมายถึง มันจะจำเป็นจะต้องเป็นประโยคที่เป็น main clause เดี๋ยวคราวนี้พี่จะพูดอย่างแค่ฟังเองครับ ประโยคที่อยู่หน้า because เนี่ยนะครับ อ่ะตำแหน่งนี้นะครับ เราต้องการ main clause ครับ อ่ะ แล้ว because เนี่ย ตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกกันว่า sub clause ครับ คราวนี้เอาใหม่ เอาให้เข้าใจง่ายเป็นภาษาไทยเลยดีไหม main clause ตรงนี้เราต้องการประโยคหลักครับ อ่า และ sub clause ตรงนี้มันคือประโยครองครับ อ่านะ grammar point ในจุดนี้สำคัญนะครับ แสดงว่าใน choice หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่จะต้องเอามาเติมเนี่ย จะต้องเป็นประโยคหลักเท่านั้น อ้าว คราวนี้มาดูครับ คราวนี้มาดูนะครับ ถ้าเอา choice ที่หนึ่งนะครับ choice ที่หนึ่งขึ้นต้นมานะครับ มีคำว่า that เอาแล้วครับ อ่า แล้วเห็น catfish catfish เนี่ยจะเป็นพวกแบบเอ่อปลาที่เป็นชนิดแบบเหมือนปลาที่แบบมีหนวดนะครับ อ่าอาจจะหมายถึงปลาดุกก็ได้ หรือพวกปลาบึกก็ได้ จะจะเป็นปลาที่มีหนวดที่มันยื่นๆออกมาเนี่ยนะ ทีนี้ catfish เนี่ยเป็น subject ใช่ไหม เราเห็น is เป็น verb ครับ อ่าแล้วก็มีคำว่า consumption ตรงนี้ consumption จะทำหน้าที่เป็น C นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้มันเป็นประโยคโครงสร้างที่เรียกว่า เอส วี ซี ถ้าน้องๆยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรทดไว้ก่อนได้ แต่ให้รู้ว่าตรงนี้ catfish is a popular consumption เนี่ยมันเป็นประโยค แต่ทีนี้มันดันมามี that อยู่ตรงข้างหน้าเลยครับ ซึ่ง that เนี่ยแปลว่าการที่ครับ อ่า that แปลว่าการที่ การที่ catfish เนี่ยนะ เป็นการบริโภคที่แบบยอดนิยมอะไรเงี้ยครับ popular เนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับที่มันทำให้ประโยคที่มี that ขึ้นต้นเนี่ยดูนะครับ ประโยคที่มี that ขึ้นต้นเนี่ยแล้วบวกด้วย subject verb เนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาถือว่าเป็นเรื่อง noun clause นะครับอ่าตรงนี้นะเป็นเรื่อง noun clause ซึ่ง noun clause เป็นหนึ่งในเรื่องของ sub clause ก็คือเป็นประโยครอง ฟังดีๆนะครับ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย that และตามด้วย subject verb เนี่ยอ่ามองเป็นเรื่อง noun clause ได้ และ noun clause เป็นได้แค่ประโยครอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องการประโยคหลักถูกไหมดังนั้นข้อนี้เราถึงตัดทิ้งครับ เราตอบข้อนี้ไม่ได้ครับ เราตอบข้อที่หนึ่งไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มี that ล่ะ ถ้าไม่มี that มานำหน้านะ ข้อนี้น่าจะตอบได้เลย น่าจะถูกต้องไปเลย โอเคไหมครับ อ่านะ อันนั้นข้อ หนึ่ง ไม่เอานะ ข้อที่ หนึ่ง ไม่เอาแล้วอ่ะทีนี้ไปดูข้อที่ สอง พร้อมกันนะครับ ข้อที่สองเนี่ยเราเห็นคำว่า consumption อ่าแล้วก็ตรงนี้ครับลงท้ายด้วย tion นะครับ อย่างที่เคยเรียนได้เคยท่องกันไปนะ ลงท้ายด้วย tion เนี่ย ลงท้ายแล้วเป็นคำนามได้ มาจากคำว่า consume ที่แปลว่าบริโภค consumption การบริโภค ตรงนี้เป็นคำนาม เมื่อเป็นคำนามอยู่ต้นประโยคก็เป็น subject ได้ โอเคไหมครับ คราวนี้เราจะทำการเปิดวงเล็บหน้า of และปิดหลัง catfish เพราะว่า of เป็น prepo โอเค แล้ว catfish เนี่ยก็เป็น noun prepo บวก noun รวมกันเป็นส่วนขยาย โอเคนะครับ คราวนี้เราเห็น verb ตรงนี้นะครับ คือ is นะครับ เราเห็น verb ตรงนี้เป็น is แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็เห็น popular ซึ่ง popular เป็น adjective โครงสร้างจริงเนี้ยตรงนี้นะครับ ในข้อที่สองเนี่ย ก็ถือเป็นโครงสร้างแบบ เอส วี ซี เช่นเดียวกัน แต่เผอิญว่า C ที่เราเห็นเนี่ยอยู่ในรูป adjective นะครับ โครงสร้าง เอส วี ซี นะ เดี๋ยวว่างๆพี่จะทำคลิปมาเพิ่มนะครับว่าโครงสร้าง เอส วี ซี เนี่ยตัว C เป็นอะไรได้บ้าง ในที่นี้ C เป็น adjective แต่ถ้าน้องจะมองให้ง่ายขึ้นนะครับพี่จะตั้งหลักให้เป็น grammar point ตรงนี้ไว้ให้นะ ก็คือถ้าเรามี subject แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะใช้ adjective นะ ในประโยคเราจะมี adjective นะครับ เราใช้คู่กับ verb to be ได้ เห็นไหมครับ มันก็เป็นประโยค basic ธรรมดาเลย เป็น subject แล้วก็มี verb to be แล้วก็ตามด้วย adjective นะครับ ถ้ามองในเชิงโครงสร้างเราเรียกโครงสร้างแบบนี้ว่าเป็น เอส วี ซี นะครับ ทีนี้อ้าวมาดูความหมายเพื่อมาเช็คความหมายดูนะครับ ว่ามันถูกต้องหรือมันอยู่ได้ไหมกับความหมายโดยรวมของทั้งประโยค เขาบอกว่า the consumption of catfish is popular อ้าวการบริโภคเออปลาพวกแบบคล้ายๆปลาดุกเนี่ยนะครับเราทดไว้ก่อนนะ พวกคล้ายๆปลาดุกเนี่ยปลามีหนวดเนี่ยเป็นที่นิยม เป็นที่นิยม in Europe ก็คือใน ยุโรป because เพราะว่า it is considered มันถูกพิจารณาว่าหรือมันถูกมองว่า healthy ก็คือมีประโยชน์อ่า as well as delicious อ่า healthy นี่มีประโยชน์ในเชิงสุขภาพด้วยก็ได้ แล้วก็ as well as delicious แล้วก็ทั้งอร่อยด้วย แล้วก็อร่อยด้วยอ้าวความหมายครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ โครงสร้างถูกไหม ถูก อ่ะ มาดูกันตามนี้นะครับ เนื่องจากว่า โครงสร้างอย่างประโยคที่สองเนี่ย ที่บอกว่า the consumption of catfish is popular เนี่ย ก็เป็นโครงสร้างที่เป็น เอส วี ซี นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีคำเชื่อมมาระเกะระกะมาระคายเคืองข้างหน้าหรือข้างหลังเลยเนี่ย แสดงว่ามันเป็นประโยคที่ตั้งหลักแล้วเป็น main clause อยู่ได้ พอมันเป็น main clause อยู่ได้ก็อย่างที่เราบอกครับ ประโยคนี้ที่เว้นว่างเนี่ย เราต้องการตำแหน่งของ main clause คือประโยคหลัก อ่า พอตรวจสอบความหมาย ความหมายลงตัวด้วย อ้าว อย่างนี้สบายเลยครับ อ่านะ สบายเลยก็คือว่าข้อที่สองเนี่ยเป็นคำตอบแล้วครับ เราได้คำตอบแล้วครับ ข้อสองครับ อ่า ส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยข้อสาม ข้อสี่นะครับ คือพี่จะพูดให้ฟังอย่างนี้ก็แล้วกัน หลายๆ ครั้งเนี่ยที่น้องซื้อหนังสือมา อาจจะเป็นหนังสือที่เป็น Official เลย เป็นทางการเลยนะครับของ TU-GET เนี่ย แล้วก็มาอ่านแล้วก็มาดูเฉลย แล้วก็มาทำมาฝึกมาดูเฉลยเนี่ยนะครับ หลายๆ ครั้งน้องๆ หลายคนก็จะมาบอกพี่ว่าแบบดูเฉลยแล้วก็งง บางคนดูเฉลยงงหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะว่าพื้นฐานในข้อนั้นเราอาจจะมีไม่เพียงพอ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือว่าบางครั้งแล้วเนี่ยเฉลยเขาก็ไม่ได้เฉลยละเอียดถึงขนาดนั้นนะครับ เขาอาจจะบอกมาเฉพาะข้อที่ถูก ส่วนข้อที่ผิดเขาไม่ได้พูดถึง เพราะว่าถ้าจะพูดถึงให้ครบทุกข้อ แล้วก็ทวนพื้นฐานให้ทุกเรื่องเนี่ย บางทีการเฉลยหนึ่งข้ออาจจะต้องใช้ สามถึงสี่ หน้ากระดาษ ซึ่งมันอาจจะเยอะเกินไปสำหรับหนังสือเตรียมสอบที่มีจำนวนข้อสอบเป็นหลายร้อยข้อนะครับอ่ะอันนี้ก็ขออธิบายไว้ตามนี้นะครับ ขอให้ยึดกฎเกณฑ์หรือว่ายึดแนวคิดนี้ไว้ว่า ถ้าเกิดเราดูเฉลยแล้วเรายังไม่เข้าใจ แปลว่าพื้นฐานในข้อนั้นๆ เราอาจจะยังมีไม่พอนะครับ เราก็มาเติมพื้นฐานให้มันแน่นขึ้นนะครับ ทีนี้อ่ะพี่จะขออธิบายถึงข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอลอกโจทย์มาตั้งหลักไว้อีกครั้งหนึ่งก่อน อ่ะถ้าเอาสามนะครับ choice ที่สามเนี่ย เราจะได้คำว่า catfish อ่าแล้วก็ is popularly ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี consuming มาดูนะครับว่ามันจะผิดพลาดยังไง อ่ะ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราตั้งหลักแบบนี้ปุ๊บ เอานะ เราจะได้ catfish เป็น subject นะครับ อ่า โอเคไหม แล้วตรงนี้เราก็เสมือนเราเห็นคำว่า is แล้วก็ consuming is และ consuming เนี่ยมันเป็นอะไรครับ มันเป็นเรื่องของ present perfect นะเอ้ย sorry มันเป็นเรื่อง present continuous ก็คือ is am are แล้วบวกด้วย verb ing นั่นเอง ส่วนในตรงกลางนะครับ ตรง popularly เนี่ย ช่างมันปล่อยไว้ก่อนก็ได้ มันเป็นเหมือน adverb ที่มาขยายนะครับ แต่ที่บอกว่าดูแค่นี้ก็ผิดแล้ว ต่อให้มี popularly หรือไม่มีก็ผิดแล้วได้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ๊ะ catfish นะใช่ไหมปลาที่คล้ายๆ พวกแบบปลาดุกนี่ใช่ไหมครับกำลังไปบริโภค เอาไปบริโภคอะไรอ่ะ เห็นไหมครับ ประโยคไม่สมบูรณ์ เพราะว่าคำว่าบริโภคเนี่ย มันต้องมีกรรมครับ บริโภคก็เหมือนไปกินนะนะ กินอะไรอ่ะ มันต้องมีกรรม catfish ไปกินอะไรอ่ะ เอ้า แล้วความหมายที่ถูกต้องก็ไม่ใช่ catfish ไปกินอะไรนะครับ เขากำลังจะพูดถึงว่าการบริโภค catfish ไม่ใช่ว่า catfish catfish ไปบริโภคสิ่งอื่นๆ ไม่ใช่นะครับ อ่ะ ดูแค่นี้ก็ผิดแล้ว ผิดทั้งในเชิงโครงสร้าง เพราะว่าขาดกรรม ถึงต่อให้มีกรรมมาปุ๊บก็ยังผิดในเชิงความหมายด้วย สรุปข้อนี้พังทลายทั้งโครงสร้างและความหมายนะครับ ข้อที่ สาม ไม่เอานะครับ อ่ะ คราวนี้ข้อที่ สี่ ข้อที่ สี่ นะครับ ก็จะเกิด grammar point ที่จะต้องเจาะเข้าไปอีกแล้ว ถ้าเอาข้อที่ สี่ เนี่ย ดูเผินๆเนี่ย มันกำลังจะดูดีมากแล้วนะครับ ดูนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเอ่ย เราได้คำว่า consuming มาตั้งหลักแล้ว อ่า แปลว่าการบริโภค การบริโภคอะไร การบริโภค catfish เพราะฉะนั้นในข้อนี้ catfish ก็จะทำหน้าที่เป็นกรรมให้กับคำว่า consume นึกภาพออกไหมครับ สมมุตินะ ถ้าพี่พูดถึงคำว่า eat mangoes อ่ากินมะม่วงใช่ไหมครับ ถ้าพี่อยากให้มันเป็นการกินมะม่วง พี่ก็แค่เติม ing เข้าไปให้เหมือนเป็น gerund นะนะ ก็จะกลายเป็น eating mango อ่าฟังนะ eat mangoes กลายเป็น eating mangoes ในข้อนี้ถ้าเป็น consume catfish ถ้าอยากให้เป็น gerund ก็เป็น consuming catfish เห็นไหมครับ eating mangoes consuming catfish อ่า เป็นลักษณะตำแหน่งเดียวกันคล้ายๆกันให้มองง่ายให้เข้าใจง่ายนะครับ ว่าหมายถึงการบริโภคไอ้ปลาคล้ายๆปลาดุกเนี่ย เสร็จปั๊บเนี่ย จริงๆ ข้อ สี่ เนี่ย เกือบจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีคำว่า that เข้ามาแทรกเนี่ย ข้อนี้อาจจะสมบูรณ์แบบไปเลย อ่ะ สมมุตินะ ในประโยคเนี่ยมีคำว่า that แต่ถ้าเกิดไม่มีคำว่า that สมมุติว่าในประโยคเนี่ย ใน choice เนี่ยที่เขาให้มา ถ้ามีคำว่า that นะครับ มันก็จะต่อด้วยคำว่า is popular ไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะได้ consuming เนี่ยเป็น gerund โอเคไหมครับ อ่านะ เดี๋ยวพี่ไฮไลท์ตรงนี้ไว้ให้ ให้ดูชัดๆกันไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือน gerund โอเคไหมอ่าแล้ว gerund ก็เป็น subject แบบที่เป็น subject แบบเอกพจน์ด้วยครับอ่า gerund เป็น subject เอกพจน์ด้วย ก็ไปต่อกับคำว่า is ที่เป็น verb to be และ popular ก็เป็น adjective โครงสร้างข้างหน้าตรงนี้ถ้าไม่มี that นะครับ มันจะดูลงตัวทุกประการไปเลยอ่าแต่ทีนี้ในความเป็นจริงแล้วมันดันมี that ถูกไหม อ่ะในความเป็นจริงมันมี that เข้ามาใน choice ข้อที่ สี่ เอาละครับ โครงสร้างมันเสียหายเลยครับ มันเสียหายตรงไหนรู้ไหมครับ เพราะว่า that เนี่ยนะครับ พอมาเปิดฉากต่อจากคำว่า catfish เนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่อง adjective clause ครับ อ่า มันจะกลายเป็นเรื่อง adjective clause ที่เข้ามาขยายต่อหลังคำนาม กลายเป็นว่า catfish เป็น noun นะครับ เป็น noun ที่ต่อเนื่องอยู่ในชุดมากับ consuming catfish นี่แหละ แล้วก็ต่อด้วยคำว่า that is popular ทีนี้น้องรู้ไหมครับว่าตรง that เนี่ย that is popular เนี่ย มันเกิดประโยคย่อยเข้ามาซ้อน เราเรียกตรงนี้ว่า adjective clause นะครับ โดยมี that ไปเชื่อมต่อมาจาก catfish โอเคไหมครับ อ่า แล้วก็มี is เป็น verb to be แล้วก็ popular ก็อยู่ตรงนี้นะครับ กลายเป็นว่าเอานะครับ เนื่องจากพี่เปิดปิดวงเล็บไปแล้วถูกไหมครับ ในวงเล็บเป็นได้แค่ส่วนขยายนะครับ ตั้งหลักนะ ในวงเล็บเป็นได้แค่ส่วนขยาย เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า that is popular เนี่ย ไม่ได้มีผลอะไรคือเป็นแค่แค่ส่วนขยาย อ่ะ ลองปิดนะครับ เอามือมาปิด เอาอะไรมาปิดก็ได้ ปิดไปเลย เท่ากับว่าถ้าเราปิดส่วนขยายไปแล้ว มันเหลือคำว่า consuming catfish ลอยอยู่โดดๆ ก็เป็น gerund consuming catfish เป็น gerund เสร็จปุ๊บก็ gerund เท่ากับคำนาม ก็เท่ากับว่ามีคำนามลอยอยู่โดดๆเดียวๆ นึกภาพออกไหมครับ อ่านะ พี่จะขอย้อนกลับไปเขียนตรงข้อที่ สี่ นะครับ consuming catfish เนี่ย ถ้ามองเป็น gerund ปุ๊บเนี่ยนะครับ อ่า เป็น gerund นะ gerund ก็เท่ากับนามถูกไหม gerund เท่ากับคำนาม เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรง that is popular เนี่ยนะครับ เราจะตัดออกไปก่อน เพราะมันเป็นแค่ส่วนขยาย อ่า อย่างที่ได้อธิบายกันไปแล้ว อ่านะ พอตัดออกไปอย่างนี้ก็เท่ากับว่า อ้าว จริง ๆ แล้ว consuming catfish เป็น noun ที่ลอยอยู่เดียวๆ ก็ยังไม่ครบองค์ประกอบที่จะไปเป็นประโยคได้ เพราะอย่างที่บอกเราต้องการ main clause ที่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องมีคำเชื่อมคำขยายอะไรบางอย่างที่แบบมาแทรกกลางแล้วทำให้ประโยคสูญเสียความเป็น main clause ไปนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็ถ้าใครฟังรอบแรกแล้วยังงงๆอยู่ ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ลองฟังใหม่ อาจจะฟังหลายรอบก็ได้ พี่เชื่อว่าฟังรอบที่ สอง รอบที่ สาม รอบที่ สี่ ยังไงก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่แม่นยำก็ไม่เป็นไรนะครับ ในเรื่องของพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น structure ก็ดี หรือว่าเรื่องของ grammar ก็ดี เราก็จะทวนเข้าไปในข้อนั้นๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ขอให้ลองทำความเข้าใจกันเพิ่มเติมดู สวัสดีครับ